ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
สิบลิขิตฟ้า นี่คือโชคลาภ ที่เขาให้มาเคยได้ยินไหมครับสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ฮัลโหลโยม เสวยพระชาติเป็นพระเตมีใบอีกแล้ว รู้จักพระเตมีใบไหมโยมนิ่งอย่างเดียวเลยพระเตมีใบจะพูดจะอะไรไม่พูดไม่จาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเออ เออ แล้ว ไอ้ ถึงตรงไหนแล้ว <laughs> เซล เดี๋ยวก่อน สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันหมายความว่าอะไรโยม เดี๋ยวถามโยมข้างหลังดูก่อน เดี๋ยวตั้งแต่ตอนนี้ไปอาตมาจะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นสำหรับท่านที่เสียสละมานั่งอยู่ทางด้านหน้า แค่มานั่งใกล้ๆพระแกก็เครียดมากพออยู่แล้ว นี่เป็นที่มาของคำว่านั่งหน้าเครียด เครียดนะ เพชรเชื่อมหันไปทีใดกูก็สะดุ้งไม่มีโอกาสได้หลับครับอยู่ข้างหน้า พูดทีไรกูก็จ้องหน้ากูสักทีหนึ่งนะเนี่ยเขามีมาเป็นผู้ฟังที่มีมารยาทคืออะไรรู้ไหมครับจ้องวิทยากร แล้วพยักหน้าแบบทิ้งระยะห่าง อืมเห็นไหมแสดงว่าติดตามฟังข้างหลังเนี่ยตาลอยๆอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนยังไม่ได้ยังเหมือนยังไม่ตื่น เงินทองโชคลาภวาสนาดูคนเหมือนกันนะโยมจะมีโชคมีลาภอาตมาดูแล้ว พยักหน้า แต่อย่าทีมากนะ อย่างนี้ไม่ได้นะทีแบบนี้บอกพอแล้วท่านพอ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  แบบนี้ไม่ได้นะเออ แล้วเขาให้มาแล้วสามสิบ โชคลาภมีกันทุกคนอโลคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อลุกได้ไปถึงกินได้นอนหลับสบายสบายไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้น หาที่ไหนได้แล้ว ไม่ได้นอน โซมอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ไม่ได้มีความ ผิดปกติทั้งทางด้านร่างกายสมองสองมือโอ้ยที่สุดจะไหนแล้วรู้ไหมว่าตัวเองโชคดีเนี่ย นี่แหละครับทีนี้อีกเจ็ดสิบ วิริยะบารมีขันติบารมีขนาดพระโพธิสัตว์จะเป็นพระโพธิสัตว์จะต้องเผชิญกับบารมีทั้งหลายเลย ไอ้เราเราเนี่ยมันขนาดนี้มันจะไม่ให้ต่อสู้บ้างเลยเหรอ อ่า ให้มันได้เกิดความทุกข์จากการหาอยู่หากินลำบากยากเย็นการฝืนจิตฝืนใจทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นโชคเป็นลาภวาสนาบารมีของเราอโลคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ และอายุยืน อายุยืนด้วยเหตุดังต่อไปนี้ อายุยืน หนึ่ง นอน อารมณ์ดีอยู่เป็นนิจ หลับสนิทยามนิทรา กินปลาเป็นอาหารหลักกินผักเป็นยากล้วยน้ำว้ายามว่างใครอยากสุขภาพดีไม่มีโรคตื่นเช้าขึ้นควรกล้วยน้ำว้า ห่ำห่ำจะดีมาก ตอนเช้ากล้วยเลย สุขภาพร่างกายของคนสมัยก่อนที่ไม่ค่อยมีโรคมีภัยเพราะแม่ป้อนกล้วย ใครยังอยู่ในช่วงที่แม่ป้อนกล้วยกับข้าวเคี้ยวเคี้ยวแล้วใส่ใบตองหมกแล้วมาป้อนโยม อาตมาก็นอกเกินไปหรือเปล่าโยม <laughs> โยมโยมโยมได้กินไหม ไม่ไม่ได้กินใช่ไหมเอออาตมาเนี่ยคนบ้านนอกเนี่ยบ้านอยู่หนองบัวลำพูคนอีสานเก่าๆเขาจะแล้วสังเกตดูสภาพร่างกายเรื่องโรคเรื่องภัยจะไม่ค่อยมี เอากล้วยกล้วยน้ำว้า โยมใช้สุขภาพร่างกายหาเงิน สุขภาพร่างกายโยมเหมือนโรงงานผลิตเงิน พามันนอนตั้งแต่หัววันหน่อยดูแลสุขภาพร่างกายให้มันดีๆหน่อย มัน เริ่มแล้วนะ นะบางคนก็พกยาดมยาหอมมาแล้วดมอยู่ตลอดเวลา พออายุโยมเลื่อนเคลื่อนไปมันจะมีความผันผวนปรวนแปรของสภาพร่างกายของเราเห็นไหมบางคนนั่งก็ไม่ค่อยที่จะ แข้งขาก็ไม่ค่อยดีสังเกตเลยพวกแข้งขาไม่ค่อยดีนั่งสมาธิแล้วมันปวดโน่นปวดนี่สังเกตเลย พวกนี้พวก มักมากในกามารมณ์ ถ้านั่งเรียบร้อยแล้วปวดขาโน่นปวดขานี่กุกกิกกุกกิกแสดงว่าน้ำมันไขข้อมันเริ่มไม่ดีแล้วมันจะมีกิจกรรมยามว่างอย่างหนึ่งก็คือพวกมากๆในกามารมณ์แข้งขาจะไม่ค่อยดีดูเลยพวกนี้ขยับ รู้ดูได้เลยเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยแสดงว่าเป็นคนที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมไม่ค่อยได้มากๆในกามนั่งนิ่งเลยนะไม่ค่อยขยับเลยนะอ่าไม่ค่อยขยับ <laughs> นะ แล้วทีนี้ โอกาสในชีวิตของเรา ในการที่จะสร้างโชคลาภวาสนาข้อที่หนึ่งให้ภาคภูมิใจของตัวเองว่าเราเนี่ยโชคดี ลาภ โชคลาภวาสนาอยู่กับเราแล้วตื่นเช้าขึ้นเนี่ยโชคดีแล้วอันนี้เอาข้อแรก แล้วเอาความโชคดีเนี่ย ไปต่อบุญ เอาโชคดีไปต่อโชคดี นะอันนี้หนึ่งแล้ว รู้แล้วนะโชคลาภเกิดขึ้นแล้วอันที่สองนี่ฟังแล้วรวยเลยรวย สันตุฏฐีปรมังทนัง ความสันโดษ เป็นทรัพย์อย่างยิ่ง สันโดษคืออะไรรู้ไหม พอใจ กับสิ่งที่ตัวเองมีและเป็น รวย รวย เห็นเศรษฐีแล้ว ปีนี้อาตมาสี่สิบสองพรรษายี่สิบ ตลอดชีวิต ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ มีลูกศิษย์คนหนึ่ง เรียนฟู้ดไซ อยู่ แถววัดยานนาวา อบรมมันตั้งแต่อยู่ป ปีหนึ่งปีสองทุกวันนี้ไปมีครอบครัวมีชีวิต แล้วก็เป็นแม่ค้า รวย คืออะไรรู้ไหม คือพอจบเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว แกก็ ดูลู่ทางธุรกิจ อ้าวเปิดขายของอยู่แถวลงเกลือเอา เคสโทรศัพท์แกก็เป็นรายแรกๆที่มารับอยู่แถวเสือป่าเอาไปขายได้กำไรห้าหมื่นแสนหนึ่งขายไปสักระยะหนึ่งแกก็เลิกขายคนอื่นก็มาขายตามแกแกก็ขายอื่นอีก เออ ช่วงโควิดมาแกก็เป็นรายแรกๆที่เอาหน้ากากมาขายขายดีอีกเป็นเทน้ำเทท่าหลังจากโค ก่อนโควิดมานิดนึงแกเปิดร้านขายเสื้อผ้าได้เดือนละห้าหกแสนเป็นล้านแกก็ได้ อยู่มาอยู่มาก็ปรากฏว่า แกเริ่มดูแล้วว่าธุรกิจไม่ค่อยดี ธุรกิจไม่ค่อยดีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเกิดขึ้น จะเซ้งร้านก่อนหน้า ทำอยู่เกือบปีเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีเซ้งร้านรีบเซ้งร้านเลย หกแสนบาทแล้วผันตัวออกมาขายกาแฟ ขายข้าวขายของเราก็มาดูชีวิตเออนี่มันแนวแนวทางเป็นเศรษฐีมีบ้านสามล้าน บ้านสร้างบ้านสามล้านสามล้านแล้วก็ มีรถอีกล้านสามมีครอบครัวที่มีความสุข เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งเรียนจบจากราชภัฏ สอบรับราชการเป็นครู เป็นครูวันหนึ่งวันหนึ่งหลังจากเลิกจากสอนเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร นอกจาก ตั้งวงกินแต่เบียร์แต่เหล้า แล้วก็บ่นว่าเงินเดือนไม่พอแล้วก็หา ผู้ชายรวยๆดีๆที่ไหนจะมาเลี้ยงกู เท่าป่านนี้ยังไม่มีผัว ติดหนี้ติดสินติดหนี้ติดสินทั้งรถบ้านก็ยังไม่มี เราก็เลยมาดูชีวิตอ๋อ ไอ้คนหนึ่งเหล้ามันยังกินไม่เป็นเลย บุหรี่ก็ไม่สูบ ที่สำคัญการพนงพนันอะไรก็ไม่แตะคิดหา คือคนเราถ้าไม่กินเหล้าสักอย่างนะโยมนะ มันมีสติปัญญาในการหาเงินหาทองนะพี่นะจริงนะ เห็นแล้ว คือคนเราถ้ามันเลิกงานเลิกการมาเรียบร้อยแล้วมันกินแต่เหล้ามันจะเอาสติปัญญาอะไรไปหาอยู่หากินไปพินิจพิจารณาไตร่ตรองดูชีวิต โอ้ ชีวิตนะ มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนนะ เพิ่มมูลค่าทางความคิด ทำให้ตัวเองมันดูแพง และที่สำคัญ เรามันเป็นมนุษย์เงินเดือน เรามันชอบอะไร นะ มันชอบอะไร นะและสิ่งสำคัญ อัธยาศัยไหนที่มันไม่นำไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิตอ่ะ คือไอ้ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยสิ่งสำคัญที่แตกต่างกันมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมโยมเวลาว่างคุณเอาไปทำอะไร อายุสามสิบปีเลิกเสียเวลาในสิ่งที่ไม่ใช่ได้แล้วนะครับ สายตาแบบนี้เลยมุ่งมั่นแบบนี้เลยก็ นี่เห็นสายตามุ่งมั่นแกขึงตาแบบนี้เลย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดแต่งงานแต่งการได้ยังครับเออนั่นแหละทำให้เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงเขาโชคดี ที่ได้มีเราเป็นคู่ชีวิต นะโยมนะ เออนั่นเนี่ย แล้วที่สำคัญอาชีพที่สองที่จะช่วยประคับประคองและที่สำคัญ มันจะมีความคิดแบบนี้ กำไรแค่นี้เมื่อไหร่จะรวยนี่ หาอยู่หากินแค่นี้เมื่อไหร่จะรวยเก็บแค่นี้เมื่อไหร่จะรวย ก็เลยเอาตัวเองไปผูกติดอยู่กับสิ่งที่มันไม่ได้มีความหวัง เช่นเรื่องของการพนัน เรื่องของการพนันคำว่าการพนันคืออะไรรู้ไหมเสียมากกว่าได้ ถ้าได้มากกว่าเสียไม่ใช่การพนันการเอาชีวิตไปผูกไว้กับการพนันมันเป็นการสูญเสียความรู้ความสามารถ ความอดทนความวิริยะสูญเสียแม้กระทั่งจิตวิญญาณหมดแล้วนะ เออ และอีกคนหนึ่ง ที่มันเป็นแม่ค้าขายของมีบ้านสามล้านสี่ล้านเนี่ยและที่สำคัญอะไรรู้ไหมมันทำบุญดีดีนี่พระอาจารย์ก็ซองกฐินไปแจกมัน <laughs> รับไปตั้งห้า ห้าสิบกว่าซอง เพราะอะไรรู้ไหมคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันทำธุรกิจมีคนนับหน้าถือตาเครดิตดี อ่าเครดิตดีคนไหนเล่นการพนันกินเหล้ากินยาสูญเสียอิสระสูญเสียความเคารพนับถือ แล้วก็ จะเป็นคนที่เขาไม่ได้ให้เกียรติเกียรติชีวิตสูญสิ้นเลยนะ ถ้า ไตร่ตรองชีวิตได้เนี่ยให้มันเกิด ให้มันเกิดศีลสมาธิปัญญาในตัวเราตัวเองศีลคืออะไรระแวดระวังอะไรนะที่เป็นโทษเป็นภัยสำหรับวัยของเรา ไม่ได้อะไรนะที่เป็นโทษเป็นภัยสำหรับหน้าที่การงานของเรา ดึงลมหายใจเข้าลึกๆวันเนี้ย ดึงลมหายใจเข้าลึกๆก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำให้มีสติรู้ตัวรู้ตน ระแวดระวังเป็นศีล ตั้งใจมั่นมีสมาธิ ตั้งใจ ถ้า ผิดพลาดมาแล้วอะไรอย่างไร รีบสลัดสละปลดเปลื้องออก มันจะแก่ไปข้างหน้าแล้วนะพี่ โอกาสจังหวะเวลานี้ถ้าไม่ใช่ใช้สร้างชีวิตจะเอาช่วงเวลาไหนเอา โยมก็เท่าไหร่แล้วอะ โยม อายุเท่าไหร่แล้วอะ สามสิบฮะ ป๊อดหนาคือแกแต่ว่า <laughs> เออ มันไม่ได้มีเวลานานแล้วนะ ช่วงเวลาสามสิบเนี่ยเลิกเสียเวลาในสิ่งที่ไม่ใช่แล้วคนสามสิบปีก้มหน้าก้มตาปัดเล่นโทรศัพท์อยู่ จะว่าใช้ไม่ได้มันก็ ดูแคลนกันเกินไปมัน มัน มันไม่ได้เป็นอัธยาศัยหรือเป็นกิจเป็นเวลาว่างที่นำไปสู่ความสำเร็จอะโยมลองคิดดูสิ โทรศัพท์อะนะ เล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยมันมันสำคัญมาก และอีกตัว คนที่เป็นแม่ค้าขายข้าวขายของ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุรายาเมาและที่สำคัญทำบุญดีอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐลาภมันจะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้สร้างบุญ บุญไม่ทำ กรรมดีไม่สั่งสม แล้วจะเอาโชคลาภที่ไหนมาเกิด อยู่เฉยๆจะให้มันเกิดขึ้นกับตัวกับตนมันไม่ได้ และเป็นคนทำบุญดีทำบุญบ่อยลูกค้าก็เยอะ ทำอะไรก็ปัง และแกก็คิดว่าเป็นเพราะอย่างโน้นแกเนี่ยไม่ใช่หรอกเป็นเพราะบุญของแก แต่อีกชีวิตของคนคนหนึ่งนอกจากไม่ปังแล้วหนี้สินก็ยังเยอะเพราะอะไรตกเย็นมามันเมาทุกวัน แล้วมันจะเอาสติปัญญาที่ไหนไปหาคิดหา อ่านกระทำความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองโยมก็ลองคิดดูที่อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายังเลิกไม่ได้ก็ให้เบาๆเพลาๆหน่อย หยุดเหล้าเข้าพรรษาแล้วเอาช่วงเวลานี้ แต่กินกูจะกินเฉพาะตอนที่มีความสุขตอนที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตอนมีสตังค์เต็มกระเป๋า ตอนไหนสตังค์ไม่มีก็อย่าเอาอย่าเอาไปไปซื้อไปจ่าย มันไม่ได้ว่าเกิดเกิดความสุขแก่ชีวิตของเรา โยมนี่จะต้องประคับประคองชีวิตของเราดีๆถ้าไม่ใช่ประคับประคองชีวิตช่วงนี้เลยถัดจากนี้ไปแล้วเสียหายเลยนะในชีวิต เกิดลาภเกิดเงินเกิดทองในชีวิตของเราหาเงินหาทอง นะพนมมือขึ้นว่าตามอาตมาไฟไหม้สิบหน โจรปล้นเงินทอง ไม่น้ำตานอง เท่าการพนัน เอาโยมลองว่าเองสิหนึ่งสองสาม ไฟไหม้สิบครั้งเอาเอา ไฟไหม้สิบหน โจรปล้นเงินทอง ไม่น้ำตานอง เท่าการพนัน สาธุ แต่ละอาทิตย์อาตมาจะไปส่งคนงานไทยไปต่างประเทศของกรมการจัดหางาน มีอยู่เดือนที่แล้วมั้ง อย่างวันพรุ่งนี้จะเดินทางแล้ววันนี้จะต้องมา อาตมาจะต้องไปส่งเพื่อเป็นมงคลวันนี้มาส่งพวกเจ้าขึ้นเครื่องแล้วอย่าให้อาตมาไปรับที่สนามบินไปเกาหลีไปไต้หวันไปอิสราเอล ไปแล้วก็สอนเรื่องนี้แหละอยู่ไปแล้วอยู่ทำไมอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดอยู่ให้มีความสุขอย่าประมาทให้ฉลาดในการใช้ชีวิตทีนี้มันมีลายหนึ่ง มันมา จะอบรมมันไม่เข้าแถวกับเพื่อนนั่งหน้าเศร้าๆเอาถึงเวลาแล้วมันก็ไม่ลุกลี้ลุกลนเอากระโปรงกระเป๋าไป ปรากฏกำลังบรรยายอยู่ยามบนตึกชั้นสิบสองวุ่นวายกันล็อกคอกัน พอเอาลงมาข้างล่างได้ จำได้ว่าเป็นคนไอ้ที่นั่งหน้าเศร้าๆอยู่ แล้วมันจะไปกระโดดตึกฆ่าตัวตายมึงไปตัวกระโดดทำไมจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เป็นความหวังของครอบครัวอยู่ลูกเมียรออยู่ที่บ้าน ได้เงินมาสี่หมื่น นั่งรถ จะมาอบรม มันก็ได้เอาเงินสี่หมื่นเนี่ย ไปเล่นพนันออนไลน์ ชิบหายหมด เงินไม่มีสูญสิ้นรักษาลูกก็ไม่ได้รักษาเมียก็ไม่ได้แม้แต่สุดท้ายท้ายสุดก็รักษาชีวิตตัวเองไม่ได้นะ ตัวเองของตัวเองเนี่ยเพราะการพนันนะโยม รักษาชีวิตไม่ได้ ลูกศิษย์วัดวัดสะเกตถูโบสถ์มีรถดูคาติราคาเป็นแสน ซื้อหวยแต่ละทียาวกันกับหางว่าวสามหมื่นสี่หมื่น มันถูโบสถ์ได้สองร้อยสามร้อยมันรวยจังเลยวะ หลังๆมา เห็นบอกเขามาทวงหนี้ หลังๆมาเห็นแม่ขายที่ประมาณหกแสนกว่าบาทเอามาใช้หนี้ให้ หลังๆมาหนักเข้าหนักเข้า เริ่มเก็บเนื้อเก็บตัว รับโทรศัพท์หงุดหงิด ไม่มาถูโบสถ์ไม่มาทำกิจอะไรใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายผูกคอตายข้างโบสถ์ แม่ร้องห่มร้องไห้ แม่ร้องห่มร้องไห้ อาจารย์มหาลัยอีกคนหนึ่ง จบปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นด็อกเตอร์ อาตมาเนี่ยโยมฮัลโหล <laughs> หลับได้หลับเลยนะโยมนะ นะ เหตุที่โยมง่วงนอนเพราะอะไรรู้ไหมจิตโยมสงบ พอจิตสงบแล้วมันจะหลับเลย อ่ะจริงๆตอนนอนไม่หลับใช่ไหมอ่าโยโยตอนนอนโยมไม่ค่อยหลับเพราะว่าโยมคิดมากมันวุ่นวายพอฟังเทศมันเริ่มสงบแล้ว มันเริ่มสงบแล้วโยมเมื่อกี้แกเริ่มอยู่เนี่ย เพื่อนก็หัวเราะมันสงบเข้าไปในใจแล้ว นะบางคนบอกว่าทำไมมาปฏิบัติธรรมนี่ หลับง่ายจังเลย ฟังเทศฟังธรรมนั่งสมาธิแป๊บเดียวเนี่ยคอหักอันเกิดจากจิตสงบ ว่างๆก็หาโอกาสดีๆเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นกับตัวกับตนของเรา นะ ก็ปรากฏว่าก็ปรากฏว่า นิมนต์อาตมาไปอบรมนักศึกษาอาตมาประทับใจแกมากโอ้ชีวิตของคนคนหนึ่งจบปริญญาธรรมเก้าประโยคมีครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ต่อสู้ชีวิตมีลูกสองคนมีบ้าน ราคาเป็นล้านสองล้าน ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะได้จาก หยาดเหงื่อแรงกายการต่อสู้อาตมาก็ยังอยากจะสึกไปเป็นอาจารย์สอนเหมือนแกเลยประทับใจแกมาก วันดีคืนดีแกโทรมายืมตังค์หมื่นหนึ่งกับอาตมา ด้วยความประทับใจขอหมายเลขบัญชีเลยอาจารย์แบบไม่ได้ถามข่าวข่าวว่าเอาไปทำอะไรบอกหมุนเงินไม่ทันเราก็เลยให้ไปหนึ่งหมื่นบาท ห่างหายไปนานมากไปเจอวิทยากรด้วยกัน พอพูดถึงอาจารย์ท่านนี้ก็ยืมเงินผมเอ้าแกก็ยืมผมเอ้ายืมท่านเหมือนกันเหรอยืมหมดเลยครับคนละหมื่นคนละหมื่นแกติดหนี้หมดเลยอ้าวกระซิบกระซาบว่าแก โดนเจ้าหนี้นอกระบบตามทวงคืนอยู่ใน มหาวิทยาลัยจนกระทั่งถูกให้ออกจากมหาวิทยาลัย กระเด็นกระดอนโควิดก็ยังไม่ฟื้นนานมากเมื่อเดือนที่แล้วไปเจออยู่กำแพงแสนนครปฐม เติมน้ำมันครับ เอ๊ะใช่อาจารย์ท่านนี้หรือเปล่า